เต้นให้ดูก่อนเดี๋ยวให้
อ่า อ่าเต้นเลย
เราข้ามแดนนี่เราเจ็ดล้าน
กีบ
ห้าสิบโลเพื่อสิ่งนี้
ผมเลยพามันไปไปไหนไปไหน
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับเราวันนี้เรานอนริมเขื่อนนะเมื่อคืนนะเรานอนริมเขื่อนสิรินธรนะแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนรู้ไหมเราจะไปเที่ยวลาวกันเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะไปเที่ยวส่วนไหนของประเทศลาวนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับไปวันนี้เดินทาง ตอนนี้ครับเราอยู่หน้าด่านแล้วครับกินไปด้วยนะครับ
เราอยู่ฝั่งเออจังหวัดอุบล
อุบลราชธานี
เท่าไหร่จ๊ะ เอาร้อยหนึ่งก๊อฟร้อยหนึ่งกูจะซื้อซิม <laughs> เน็ตเยอะไหม
เน็ตได้ห้ากิกแบบไม่ลด speed ค่ะ
เต้นให้ดูก่อนเดี๋ยวให้
อ่า อ่าเต้นเลยเต้นแล้ว <laughs> ไหม แปดสิบได้ไหม
อ้าวยังไม่เต้น
นี่นะคะคนอื่นเขาเปิดมาอุ้มนี่เลือกซื้อเราจะมาทดลองทดลองซิมลาวนะ ว่ามันโอเคไหม
ทีนี้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าด่านช่องเม็ก
เป็นบัตรได้ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าบัตรต้องไม่ต้องใช้ครับคนที่มีบัตรก็ ไม่ต้องใช้แล้วครับ
ซื้อแล้วจ้า
ก็คือ ตรงนี้เป็นด่านช่องเม็กนะครับ ก็คือฝั่งไทย ก็ยังอยู่แล้วตอนนี้เราอยู่ไทยอยู่
อ่า
พอเราข้ามไปฝั่งโน้นเนี่ยเขาจะไม่เรียกช่องเม็กแล้วเขาจะเรียกว่าวังเต่า
วังเต่า
วังเต่า
ครับขึ้นกับแขวงจำปาสัก
อ๋อ
อันนี้การข้ามก็จะมีสองแบบก็คือใช้บัตรประชาชนกับใช้พาสปอร์ต
รู้เรื่อง อ่าฮะ
สำหรับท่านที่มีพาสปอร์ตก็เดี๋ยวตามผมเข้าไปเพื่อจะสแกนหน้าอะไรเหมือนธรรมเนียมออกนอกประเทศทั่วไปครับผมโอเค
โอเคไปครับ
นี่เรากำลังเข้าอุโมงค์พิศวงใช่ป่ะเขาอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ไปฝั่งนู้นไงก็ข้ามแดน
ช่องอะไรอ่ะ ช่องแม็ก มันคืออะไรอ่ะกับซ่า
อุโมงค์ลับนะครับ อุโมงค์ลับข้ามแดนนี่เราให้ชื่อตอนอุโมงค์ลับข้ามแดน
ตอนนี้เรากำลังจะออกสู่ดินแดน ช่องเม็ด
ช่องเมกช่องเมก
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในประเทศลาวแล้วนะคะ เราต้องเดินข้ามมาเพื่อที่มาขึ้นรถตู้นะจริงๆแล้วเขาให้เราแบบว่าลงจากฝั่งไทยใช่ไหม golfza เราไปตามพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วก็เดินเข้าอุโมงค์มารถก็จะมารอเราฝั่งนี้ นี่ทำการ trade นะคะ trade ตังค์
คืนนี้ใครห้ามนอนอ่ะบอกให้เลย
เท่าไหร่ สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน
กีบ
กับสองหมื่นห้าพันนะครับ ไปเด็กกลับบ้านเนี่ย
ยังไง
นั่นแหละปัญหา
คันละเท่าไหร่คันละเท่าไหร่
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามเขาก็ได้
คันละสี่แสนเก้าสิบพัน
อ่ามา
สี่แสนเก้าหมื่นกีบ
สี่แสน ที่ต่อไปนะครับ ขาดไม่ได้เลย กินข้าวก่อนหมดแรง สบายดียังสบายดีนี่
อืมอาหารไทย โชว์
ระหว่างทานข้าวอุ้ยระหว่างทานข้าวนะครับเขามีโชว์ให้เราดู
เดี๋ยว golfza ไปโชว์ด้วย
นี่ครับผู้กล้าของเรานะครับ
ยายายา
อย่า อย่าอะไรวะโอ้ โอ้ โอ้ อากาศดีจะตายใครจะไม่นั่งข้างนอก
เป็นคาร์เลยอ่ะ คัดไหม ไปดูบรรยากาศหน่อย
โอ้ แย่เลยนั่งหลัง ดูครับสภาพ ชนบท สุดยอดเลย ดิงดังแรง
ตอนนี้เส้นทางที่เราจะไปน้ำตกนะคะ อีโคจะกระเด็นเข้าหน้าปะเนี่ย นี่ชื่อน้ำตกอะไรคะลุง
ตัวนี้เซปองไล
เซปองไล
ตอนนี้นะครับเราอยู่น้ำตกใน ประเทศลาวนะครับสปปลาวนะครับดูดิ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าน้ำเยอะมันจะเป็นแผงยาวขนาดนี้เลยนะคะต้องเดินทางนี้ต้องไปทางนี้ ไปทางนี้จริงๆ
เขาบอกว่าใหญ่กว่าทีลอซูบ้านเรานะ พูดอย่าลืม ไปครับท่านผู้ชมเพื่อนๆมาเร็ว
เราอยู่ที่ไหนเติ้ง
เราอยู่ที่น้ำตกแซ่ปองลายจังหวัดลาวอ๋อไม่ประเทศลาว
ถ้าอยากมาทำไงอ่ะ
อยากมาติดต่อ golfza golfza ไม่ว่างติดต่อเติ้ล
เย้สวยจริงๆนะคะ unseen ของจริงอันนี้เติ้ลไม่ได้โม้ <laughs> ครั้งนี้ ไม่ได้โม้สวยจริง
ทุกทีโดนหลอกว่าโมรอบนี้ไม่โมนะจ๊ะ
ไอ้ยะสวยจริงๆนะ ที่ทุกคนต้องมา
สำหรับคลิปนี้นะครับที่ประเทศสปปลาวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวยมากเลย นี่ครับน้ำตกของเขานั่งมา ห้าสิบ โลเพื่อสิ่งนี้ สวยมาก สวยมาก
ทุกคนคะตอนนี้อุ้มก็กับกอฟก็เดินทางมาถึงน้ำตกจุดแรกของสปปลาวแล้วนะคะ เป็นน้ำตกที่ทุกคน ต้องพูดอย่างนี้ว่ามันเป็นขึ้นชื่อมันขึ้นชื่อ unseen ของที่นี่นะคะ เราต้องนั่งรถเดินทางมาประมาณโอ้โห ครึ่งวันเนาะ สามชั่วโมงเป็นทางแบบว่าออกแนวออฟโรด ก็แบบถ้าขับรถมาเองก็ต้องเป็นพวกเอ่อ four wheel เท่านั้นนะคะแล้วก็มาเจอบรรยากาศอย่างนี้มันก็หายเหนื่อย ถ้าน้ำเยอะๆเนี่ยแผงน้ำตกมันจะยาวไปถึงตรงนู้นเลยอ่ะ เพื่อนมันสวยมาก ก็ป้าก็ป้าว่าคลิปนี้คุ้มไหมคะ
สุดยอดเลยถ้าใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดนะ
มันคือที่สุดแล้วนี่
เออแต่ได้ข่าวว่านั่งรถมาเนี่ยนะสองคันรถสิบหกจังหวะชีวิตเนี่ยด่าผมเลยพามันไปไปไหนไปไหน
แต่
เป็นไง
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 เสพกันใหญ่เลย
สุดยอดปะล่ะ
สุดยอดนะคะ อันนี้ด่าไม่ได้จริงเพราะว่าถือว่าทริปนี้ unseen ของจริงของจริง ใครคิดว่า unseen ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้นะคะ เป็นเส้นทางระหว่างทางจะกลับเข้าเมืองใช่ไหม golfza
อีกแล้วครับท่าน
อันนี้ขากลับ
กูไม่ได้เซตฉากเพื่อให้คลิปดูดีนะ เจอตลอดเลย
อันนี้ก็คือเหมือนถนนเนี่ยเขาเขาจงใจหรือยังไงก็ไม่รู้ให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะไปกันไม่ได้แล้วพอ
โอ้แล้วตัวใหญ่ด้วย
พอรถติดลมเนี่ยเขาก็จะให้ไปเรียกรถนู่นนี่นั่นมา แต่ถ้าเราไม่จ่ายเขาก็กลับทันทีเลย ตอนนี้ก็คือ รถชาวบ้าน เพื่อที่ที่เราไม่ได้แบบเป็นคนใจดีนะ แต่แค่เรามาช่วยเพราะว่าเราก็อยากจะกลับเหมือนกัน
เราคนใจดีเสกัน
เอาใจดี <laughs> นี่นะคะ สถานการณ์เรา ถ้าเราไม่ช่วยกัน นี่สตาร์ไลท์ลงมือแล้ว วันนี้เราพาทุกคนมาเดินดินแดงนะคะ ที่สปปลาว ถ้าเดินเดินอยู่ควายวิ่งมาไม่ต้องตกใจ ใส่เสื้อสีขนาดนี้ มองซ้ายมองขวาก่อน กลัว
ตอนนี้นะครับอยู่ร้านกาแฟนะครับ ในเวียดนามใต้นะครับ
ไม่ใช่แม่น้ำใต้
อ๋อ อยู่ที่ลาวครับลาวใต้นะครับ ชื่อร้าน cc หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
มันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าเขาบอกว่ามันเป็นโรงเออโรงงานอะไรเก่าก็ไม่รู้
ไม่ มันเป็นระเบิด โรงไฟฟ้า
เออโรงไฟฟ้าเก่า
เนี่ยครับรอยกระสุน นี่ มันจะมายิงมา
ตื่นเต้น
ลมแรง อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นกาแฟชะมดนะครับ ลาวนี่จะเป็นแหล่งปลูกกาแฟ ใหญ่มากๆนะครับ ถ้าถ้ามาลาวก็ต้องมากินกาแฟนะครับและอันนี้เป็นกาแฟพิเศษชื่อว่าชะมด นี่นะครับ
ไอ้นี่กาแฟขาวเหรอ
จุดไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวความร้อนจะขึ้นไปข้างบนนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ zipline นะครับ
ที่สปปลาวนะจ๊ะ
อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เหี้ย อ่านไม่ออกที่นี่ zipline ชื่ออะไรนะ
ตัดฟานครับผม
ตากฟานนะครับตากฟาน
ตัดฟานตัดฟาน
ปลอดภัยไหมคะที่นี่
เขาบอกปลอดภัยครับถ้าไม่ได้ขึ้นอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมีของฝากด้วย golfza มีของฝากเอ่อเอฟ
ไป เราไปดูกัน
ซี ป่ะคะ
เดี๋ยวใครกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเราจะให้เลยนะครับเอาอะไรดี
เอาถามหน่อยนะคะถ้าอยากมาเที่ยวลาวเนี่ยต้องทำยังไงติดต่อใครได้บ้าง
เบื้องต้นต้องมีเงินครับผม
ต้องมีเงินแล้วไงคะติดต่อใครเอ่ย
ครับ ติดต่อผมได้คนเดียว <laughs> ที่ผมได้ติดต่อผมได้เลยครับ Maxwell Travel ครับ อ่า
อ่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่าง
ขอบคุณมากครับ แล้วก็เว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวร์ลาวปากเซ นะครับผม เจอกันที่ลาวครับ
เฮ้ยขาสั้นค่ะ
โอ้ ลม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 
โอ้ตกใจ
สั่นก็ปุ๊บปุ๊บนี่ไม่ใช่
นึกว่าขาสั่นแล้วค่อยเดินกลับเหรอ
โอ้
อุ้ยน้ำตกสวยมากเลยอ่ะ
เออ โหเจ๋งอ่ะ
สวยสวย ตอนนี้นะครับเรารอคิวเล่นเล่น zipline นะครับนี่เป็นไงน้ำตก ที่นี่นะครับที่สปปลาวนะครับเขาบอกว่าทีเด็ดเราก็เลยพาเพื่อนๆมา ดูกันนะครับแต่ถามว่า ผมเล่นไหม กูตอบเลยตรงนี้ว่ากูนั่งดู
บอกได้เลยว่า
นะไม่ต้องคาดหวังนะครับ ไม่ต้องคาดหวัง แค่นั่งดูกูก็เสียวจะแย่แล้ว ตอนนี้คือนี่ไงครับพอไปเล่นเป็นสี่เหลี่ยมไปฟืบแล้วก็เดินข้ามนี่แล้วก็กลับมาฟืบเดินมานี่ finish
เพื่อนๆสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ฝนตกหนักอยู่ๆหมอกก็มาเว้ย หมอกมาแบบว่าสวยมากเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
เริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเคลียร์แล้ว
หมอกมาเป็นแบบอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่เวลากี่โมง เที่ยง แต่ดูหมอกเด็ เนี่ยมันคือ the best มันคือที่สุดทริปเนี้ยใครไม่มาถือว่าพลาด
พลาดอย่างแรง ไม่ใช่
นี่เป็นมื้อ มื้อ มื้อที่ทุกคนรอดจาก zipline แล้วจะได้กินมื้อนี้ นี่มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยสำหรับผู้ที่เล่น zipline รอดแล้วถึงจะได้กิน ถ้าไม่รอดไม่ได้กิน
คืนครับที่ที่ผมกลัวเพราะอะไรรู้ว่าเมื่อคืนนอนดูกันมาแล้ว ว่าเป็นไงลูกพี่ผมเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ แม่งชีวิตฝากไว้กับสลิงเส้นเดียว แม่งใช้มานานแค่ไหนก็ไม่รู้เก่าว่าไม่รู้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมผมนึกคิดตามเลยพอถึงเวลาเล่นจ้ามันอยู่คนเดียวจ้า อามือปล่อยมือแบบว่าเหมือนกับว่าเด็กอนุบาลเล่นอ่ะเออแล้วไม่กลัวเลย แล้วปล่อยให้เราแบบว่าจินตนาการเพื่อแม่ง รับน้ำหนักกูไหวไหมวะกูนู่นนี่แล้วมันอยู่คนเดียว
ไอ้ลูกพี่คนนี้ใช่ไหมเนี่ยที่พูดถึงคือคนนี้ใช่ไหม เป็นไง
สุดยอด
สุดยอดปะ
เข้าใจ
บทที่เติ้งยับ
เข้าใจ